ขาธิการสปก.แต่พี่น้องที่เคารพครับ เพราะว่าท่าน ผู้ดำเนินรายการ โยนมาถึงหมายถึงพ่อมั่น โอ้พ่อมั่นลืมไปแล้วเนาะ พูดภาษา ทาง ภาคกลางไปแล้วเนาะ ทุกบ่มีเสือผ้า ฟ้าเฮือนดีพอดีอยู่ ทุกบ่มีเขาอยู่เล่า นอนดีอยู่บ่เป็นพี่น้องครับ ไอ้ ที่บอกว่า เพิ่นโยนเรื่องมานี่เนาะ โยนมาว่า เกษตรกรไทยมีแต่รุ่นพ่อใหญ่ขึ้นไปสิบ่ว่าซั่น หัวงอกเบิดแล้วซั่น คนรุ่นหนุ่มก็ยังหลายอยู่ครับ รุ่นหนุ่มยังหลายอยู่ แต่ ส่วนหนึ่งมีความจำเป็นครับ ตามเบิ่งสถานการณ์อยู่ในบ้านผมอยู่ในชุมชนผมนี่ มันเป็นอย่างคือจำเป็น จำเป็นนี่มันมีหลายอย่างนะครับความจำเป็น ที่เห็นได้ชัด อีกส่วนหนึ่งนี่คือ สถานการณ์ ในการพัฒนาของ นโยบายของประเทศไทยเฮา ในการพัฒนาของประเทศไทยเฮานี่นะครับ มื้อนี้ก็มีทั้ง ท่านเกษตรและสหกรณ์ จังหวัด ท่านก็ได้มา รับฟังนะครับรับฟังว่ามันแม่นอีหลีบ่นะ เพราะว่าท่านเป็นคนภาค ทางไทยนะครับ ผมว่า ในช่วง ที่ผมเฮ็ดเรื่องเกษตรเนาะครับมาตั้งแต่พ่อกับแม่นี่ ผมเลยย่านตั้งแต่ ได้หนีจากเฮือนนะครับ ผมโง่นะครับผมเป็นคนโง่เท่าตัวมือนี่เด้ บ่หนีจากเฮือนหรอกอยากอยู่เฮือนนี่แหละอยากเฮ็ดหน้าซอยพ่อซอยแม่จังซี่นะครับ พ่อแม่ก็ออดอ้อนอยู่ว่าไปเรียนหนังสือกับบักหลา หมู่พวกมึงก็ไปหลายครับแล้วว่าซั่น ปีนั้นมีหมู่ไปหลายครับตั้ง10 กว่าคนในโรงเรียนที่โศกคุ้มปูน ที่โศกคุ้มปูนโศกบรรทราชนะครับ จากนั้นมาแล้วนะครับ ผมอยู่กับพ่อกับแม่เนี่ยนะครับเป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียรในการเฮ็ดนา ครับ ก็ ซอยพ่อซอยแม่มา จนมาฮอดรุ่นหลังรุ่นผมเป็นพ่อเป็นแม่อีกบาด ผมก็ยังคิดคือกันกับพ่อกับแม่ผมเนี่ย ผมได้ลูกผู้เดียวครับได้ลูกผู้หญิงผู้เดียว ก็ไปเรียนหนังสือซะอีหลาครับ ลูกมันเห็นหมู่ไปกับไปครับไปเรียนหนังสือ อันนี้แหละครับ เป็นหยังคือไปบาดพ่อแม่อยากให้ไปบ่อยากให้ทุกข์ บ่อยากให้ทุกข์ขยากคือพ่อคือแม่ ลูกหลานนี่บ้านเฮานี่สิเห็นกันเฮ็ดเวียกนี่ว่าทุกข์เด้ นะครับ ทั้งบ้านเฮานี่รับผิดชอบเรื่อง ทำการเกษตรเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเฮ็ดนาจังซี่นะครับเฮาก็รับผิดชอบมันบัด เลี้ยงไก่ก็ให้รู้ใจไก่นิสัยไก่ ต้องมันไปดูแล คันว่าเฮาทุกข์ไป ไปเฮ็ดนาจังซี่นะครับ ก็ไปถอนกล้าไปถอนหญ้าเอาหญ้าเข้าจังซี่ เฮ็ดนามันคือทุกข์หลายแต่เขาว่า นี่แหละครับ ผมมันเข้าใจว่าเขาต้องรับผิดชอบในหน้าที่ของเกษตรกรให้มันดีขึ้นให้ต้นเขาดีขึ้นให้ต้นเขาแตกกอ ให้ต้นเขาที่บ่มีโรคนะครับบ่มีโรคมีภัยมาบังคับมัน บาดนี้ต่อเนื่องมาอีกบาดนี้ ต่อเนื่องมาอีกว่า เกษตรบอกว่าโอ้ยพ่อใหญ่ การเฮ็ดนาเนี่ยมันต้องบำรุงดินด้วยทางปุ๋ยเคมีที่มาเอาใจปานนั้นได้ดิ ต้องใส่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ เขามาลงในพื้นที่นะครับ สมัยนั้น ในการเฮ็ดนา ก็ยังไม่ทันเจริญนะครับใส่ควายไถนาใส่ พวกไถพวกข้าเข้าสินะครับ บาดนี้ก็ โยงต่อเนื่องมาบาดนี้ครับ อยู่ลงพื้นที่แล้วใส่ปุ๋ย ปฏิให้มีหน่วยงานมาที่บาด ทาง ไอ้เจ้าหน้าที่ทางธกส.ก็เข้ามาครับพอใหญ่ การเฮ็ดนาเนี่ยต้องมีการปรับที่นาเด้อให้ใหญ่ขึ้น ใส่ปุ๋ยหลายขึ้นเด้อ ถ้าเจ้าบ่มีเงินก็ไปติดต่อได้นะครับทางธนาคารนะครับเพราะว่าใกล้เข้าแล้วนะครับ ลูกค้าประชาชนแล้ววันต่อไป บาดนี้ ความจำเป็นเหล่านี้เนาะครับมาตกทอดกับเฮาดิ ตกทอดกับพ่อใหญ่ผู้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮานี่ โอ้มันแม่นอีหลีติ ก็ไป ยืมเงินเขาเจ้าเข้าโครงการเขาเจ้าเป็นสมาชิกเขาเจ้า ได้เงินมาแต่แล้วครับดีอกดีใจนะครับมาปรับปรุงที่นามาซื้อนะครับเพื่อให้มันอำนวยเพื่อให้มันเขามันงามขึ้น ที่นี่ก็ สิ่งเหล่านี้เนาะครับที่นาของภาคอีสานเฮาบ้านเฮานี่ล่ะ มันบ่สม่ำเสมอดีบัด ลางปีกับฝนแรง ท่าน วินิจฉัยว่า ของเขาบ่มีปัญหานะครับของเขามีผลแล้ว ฝนแรงน้ำท่วม ฝนแรงน้ำท่วมกับดอกก็งอกเงยคือเก่าครับ นี่แหละเรื่องมัน บาดนี้ เลี้ยงลูกขึ้นมาแล้วนี่ไปโรงเรียน พี่น้องรู้จักครับทุกคนว่า ไปโรงเรียนมันมีค่าใช้จ่ายอีหยัง หลายขึ้น ไปอยู่กับพ่อกับแม่พี่ละบาด หนักขึ้นเฮ็ดงานหนักขึ้นต้องเอาใจใส่หนักขึ้นหนี้สินพะรุงพะรังบาด เริ่มจะหนักขึ้นนี่ยังสมฐานะครับบาด ฐานะเกษตรกรยากจนครับบาด ลูกเต้าสิมาอยู่บ่ได้เด้ครับบาดไปเรียนจบมาแล้ว หนีจากพ่อจากแม่ไป ผมเบิ่งอยู่บ้านผมหนีไปอย่าไปอยู่เด้ออีหล่าไปหาเงินมาใช้หนี้ช่วยพ่อ ต้องจำเป็นออกไป นี่แหละ เขามามองเมืองว่า เล่าวิกฤต ทาง แรงงาน มีแต่ผู้เฒ่าแหละเฮ็ดหน้าต่อไป ไป ทำงานต่างจังหวัดก็ได้ส่งมาใส่หนี้พ่อแม่นะครับบางคนก็ส่งใส่พ่อได้ขายให้ขายหน้าไป อันนี้แหละครับ ยังบ่พอนี่ นโยบายของทางรัฐบาลก็บอกว่าว้ายมันบ่พอดอกแค่ธ.ก.ส.ต้องเอาเงินส่วนอื่นเข้ามาสนับสนุนเข้ามาซอยเหลือ นี่แหละครับพ่อ โบราณเป็นว่า ดินพอกหางหมูแหละ เป็นหนี้ ตลอดชีวิตเป็นหนี้นิรันดรไปละบัด นี่ในชุมชนของ กุดชุมนี่มาวิเคราะห์กันว่าเกษตรกรนี่สิเป็นหนี้นิรันดร พวกภาษาบ้านเฮาวันต่อไป เป็นหนี้หลายขึ้นแล้วก็เป็นหนี้ซ้ำซากเป็นหนี้นิรันดรขึ้นไป เรื่องนี้สิล่ะครับ ผมก็เลยคิดว่าเกษตรกรนี่ลูกหลานนี่ยังอยากกลับขึ้นมาบ้านอยู่ดิ เป็นอย่างนี้จะกลับมาบ้าน เพราะว่า ไป ค้าขายไปเฮ็ดงานกับบริษัท ก็คือทาง พ่อแม่ทุกคนเนี่ยประสบการณ์นะครับประสบกับ พิบัติประสบกับความสำเร็จ คนที่กลับมานี่ครับโอ้ต้องโง่มาเฮ็ดนาของเฮานั่นแหละมันจึงอยู่เย็นเป็นสุข มันจึงมีความสบายใจบ่ต้องได้ดิ้นรนอีหยังมากมายแล้วคนไปเห็นบอกว่าเงินเดือนหมื่นสองหมื่นนี่นะครับโอ้ถ้าดิ้นรนปานนี้ก็เฮ็ดนาเฮาสิบ่ดีบ่ สบายใจดีกว่า จังซี่ล่ะครับอยากโง่ขึ้นมาอยู่เด้ เห็น ในชุมชนบอกว่าเขาต้องเตรียมคนรุ่นใหม่ นะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ ให้ฝ่ายวิเคราะห์ ฝ่ายวิจัยบอกว่าอีกบ่กี่ปีชาวนาสิสูญพันธุ์ ครับ ผมว่าถ้ามามองถึงปัจจัยสี่คือผมว่า ทุกบ่มีเสื้อผ้า ฝาเฮือนดีพอดีอยู่นี่นะครับ เสื้อผ้าพวกมือนี่ผ้าฝ้ายจังซี่มันบ่มีเลยเด้ บ่ปลูกฝ้ายบ่ตำโหกเด้ต้องไปซื้อใหม่ๆไปซื้อผ้า ที่แพงๆมาใส่ไปจังโก้จังหรูหราจังซี่นะครับ บาดนี้ ไอ้ตรงนี้แล้วนะครับ มันเป็นปัจจัยที่มันเลื่อยเถิดออกไปกายที่ ไปเป็นเท่าใดเท่าใดกับพี่น้องกับผู้จักอยู่ว่าปัจจัย ไอ้เข่าในที่ขับปัด มันจะเกิดวิกฤตบัด มันไม่แค่วิกฤตว่า เอาใส่ปุ๋ยแล้วดินเสื่อมตาตายดินแข็งเฮ็ดใส่ปุ๋ยหลายขึ้น มันบ่แม่นแค่นั้นนี่แหละครับ มันมาบั่นทอนจาก ที่เฮาเงินที่เฮายืมมาพอ ครับมีแต่ที่มีหลายขึ้นลงทุนหลายขึ้น แรงงานบ่มีก็ต้องจ้างหลายขึ้น นี่แหละครับส่วนสำคัญของชุมชนเนี่ยมันเกิดวิกฤตขึ้นมาครับ เอามื้อนี้ ถ้าผมจะลงไว้เนี่ยผมก็ว่าดี เนาะ เพราะว่ามีพอมานั่งฟัง ไอ้ที่พ่อสอนผมได้กี่นี่ปัจจัยสี่นี่นะครับ มีเครื่องนุ่งห่มมียารักษาโรคจังว่าได้ก่อเรื่อง โครงการสมุนไพรขึ้นมา จังว่าได้ก่อเรื่องเฮ็ดจังไดหน้าเฮาสิอยู่ดีมีแฮง มาเห็นเรื่องเกษตรอินทรีย์ เป็นเรื่องจังซี่ล่ะครับ มีเฮียนอยู่ก็ อยู่แบบ สภาพฐานะของหมู่เฮานะครับ เป็นเฮียนของ บ้านไม้อยู่สบายสบายจังซี่ล่ะครับบ่ได้หรูหราครับพอได้ดีอยู่นะครับ อันที่นี่บาด สิ่งสำคัญนี่เรื่อง เข่าเนาะครับทุกบ่มีเข่าอยู่เราหรือมีเข่าแล้ว ถ้าเขามัน เป็นยาเข่านี่มันมีคุณค่าทางด้านอาหารสูง บ่แม่นเฮ็ดว่าเฮ็ดเข่าแล้วที่เอาจังได๋ไปใส่กะเป็นเข่าคือเก่าล่ะกินแซ่บคือเก่านั่นล่ะมันบ่แม่นจังซั่นนี่ครับ เข่านี่มันเป็นยาพร้อมนี่ ถ้าได้กินเข่านี่หมู่เฮาชาวนาเนาะครับมันบ่ได้กินหลายแนวเนาะ ถ้ามีเมื่อยมาได้กินเข่ามีแห้งครับ กินแนวอื่นก็บ่คือเข่า นะครับ มีแนวอื่น ก็บ่คือมีเขาครับ มีเขามีเขา ทุกเขาทุกเขา จังซี่ล่ะครับคันอึดเขาแล้วทุก อึดเขาก็ทุกเขาทุกเขาไปเรื่อยๆบาดนี้ถ้าเฮามีเขาแล้วหรือมีอย่างอื่น พืชการเกษตร เกษตรเลี้ยงสัตว์ ปลูกพืชก็ตามนะครับ ถ้ามีหลายอีก ราคาก็ลง ถ้ามีหน่อยก็แพงขึ้น มันบ่อึดบ่อยาก อีพอว่าบ่อึดบ่อยาก ถ้าเฮามีแล้วนี่เฮาบ่อยากซื้อดอก นะครับมีบักฮุ่งสุกมีกล้วยสุกมีผักมี ผลไม้ต่างๆถ้าเฮามีเราบ่อยากดอกครับ แต่ว่าคนก็อยากนำเฮาอยู่ ผู้ทุกข์ผู้อึด มาซื้อนำเฮาคือเก่า นี่จะว่าผมว่าเรื่องของการเกษตรนี่ถ้าเฮาเอาใจใส่ ถ้าเฮาดูแลรักษาดีนะครับ เป็นผลดีต่ออาชีพของเฮาครับ ผมเห็นที่บอกว่า เรื่องดีของมื้อนี้นะครับ พ่อบ้านได้รับฟัง ผมเจอหน้าท่านวีระชัยนี่บอกว่าโอ้ยซ้ำได้เจอพอ ท่านอยู่ใน ที่ผู้บริหารผู้สูงนะครับ ดูแลลูกหลานลูกหลานนี่หมายถึงเกษตรกร ครับหรือราษฎรที่อยู่ในชนบท ได้มองเห็นความสำคัญของการ จัดงานเห็นความสำคัญของการเฮ็ดนา ได้เห็นข้อมูลนะครับ เห็นข้อมูลชัดเจนด้วยตาจังซี่ล่ะครับ อันนี้เกษตรกรนี่เฮ็ดมาด้วยความ เอาใจใส่ ภาคเพียร ดูแลรักษา